นะให้รถไปในโรงเรียนไปก่อนนะคะเป็นจิตคนวิจิต
ไม่มีอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างสักอย่าง
อ่านยองอุ้ยเห็นหน้ามาด้วย
พอหาหมอเสร็จนะคะเราก็ไปตลาดเลยค่ะ ใช่ค่ะ เรานั่งมอเตอร์ไซค์ไปเพราะว่าจะให้ทิ้งเรานะคะ และนี่คือสภาพค่ะ ทุกคนฉันสู้ชีวิตมากนะ และใช่ค่ะ เราสู้เพื่อสิ่งนี้
เราอยู่กันที่โลตัสค่ะ เรารอหมอค่ะ คุณหมอฉีดฟิลเลอร์อยู่ ครึ่งชั่วโมงเราก็เลยมาซื้อของกินกัน